สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannจะพาไปชม Hexagon House กันนั่นเอง และข้างในจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ถ้าดูจากชุดThannThannเนี่ย ก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าความลับข้างในเนี่ยจะเป็นอะไร ไปชมกันค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เอ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เขาก็ได้เพิ่มเค้กมาถึงสี่แบบทีเดียวเชียว เป็นเค้กฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวThannThannจะอบออกมาให้ดูเลยThannThannเอาเค้กฟักทองออกมาให้ดูให้ดูก่อนนะคะThannThannขอเอาออกมาจากเตาอบก่อนเนาะ โอเคค่ะThannThannวางไว้ตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นซาลาเปานะคะ นี่แล้วก็ต่อไปนะคะThannThannจะเอาอ่าThannThannคิดว่ามันน่าจะเป็นเอเลี่ยนนะคะ โอเค แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวThannThannก็จะเอาอันนี้มาด้วยนะคะ นี่ โอเคค่ะ วางไว้ตรงนี้เลย โอ๊ะ เฮ้เจอคนเปิดอีกแล้ว โอเคค่ะ เหลืออันสุดท้ายแล้วเนาะ เอาThannThannเออThannThannทำผิดอันค่ะ นี่นะคะ เหลือโดนัท โดนัทแมงมุมกันนั่นเอง เดี๋ยวก็วางไว้เลยค่ะ ครบสี่ที่พอดีเลย อะ โดนัทแมงมุมมันหายไปไหน อ้าว ไปอยู่บนหลังคาค่ะ เอามาวางไว้ใหม่นะคะ โอเคค่ะ ไปดูที่ต่อไปกันเลย เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันมีที่ตั้งแบบนี้นะถ้าลองดูสิ ต้องการปริซึมเหรอ เอ๊ะ ทำไมด้านนี้มีอีกแล้ว ต้องการปริซึมเหมือนกัน จะต้องหาให้ครบสองอันเหรอเนี่ยThannThannจะต้องไปหาแล้ว อืม เดี๋ยวThannThannลองขึ้นมาชั้นสองดูนะคะ โอ้ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีเป็นตุ๊กตากีตาร์ iPad แล้วก็เตียงนอน แล้วก็มีไมโครโฟน มีเก๊ะอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไหนลองลองเข้ามาในห้องน้ำซิ ห้องน้ำมีปริซึมไหม ห้องน้ำไม่มีปริซึมเลย เป่าเทียนก่อนนะคะThannThannลองมาตรงนี้ซิ เดี๋ยวลองThannThannลองมาห้องนอนซิ เอ๊ะ ห้องนอนมีปริซึมไหนThannThannลองเก็บขึ้นมาซิ โอเคค่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ นี่ ขึ้นมาชั้นบนมีปริซึมไหม ไม่มี เราลองขึ้นไปดูบนดาดฟ้ากันเลยค่ะ ไปดูบนดาดฟ้ากันเลยฉันขอลงลิฟต์ไปก่อนนะคะ โอเค ออกลิฟต์ก่อนนะคะThannThannออกลิฟต์ก่อน อ่าThannThannมาแล้วนะคะ เดินอ้อมไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอ่ามีน้ำพุอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีส่วนของส่วนนั่งเล่นนะคะแบบแบบ ทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้คือพอขึ้นมาตรงนี้นะคะ เอ๊ะทำไมมีอันนี้ อันนี้น่าจะเหมือนเป็นรังผึ้งเนาะ โอเคThannThannก็เปียนขึ้นมานะคะ เพราะThannThannกระโดดไม่ถึงนะคะThannThannตัวเตี้ยเนาะ เอ๊ะเจอปริซึมอีกแล้ว ดูสิคะ เอ๊ะแต่ดูไปดูมา พวกนี้นะคะ มันก็เหมือนรังผึ้งเหมือนกันเนาะ แถมตัวบ้านเนี่ยก็ออกดีไซน์มาเหมือนรังผึ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราลองเอาปริซึมเนี่ยไปวางไว้กันค่ะ ลงไปเลย ย่า โอเคค่ะThannThannขอขึ้นไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ พอThannThannขึ้นมาแล้วนะคะThannThannก็จะลงไปใหม่เนาะ อุ้ย ค่ะ เอาลองเอาเราลองเอาปริซึมมาวางไว้นะคะ นี่ทันวางได้แล้วนะคะ นี่ทันลองกดสิ อะทำไมเกิดอักษรแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมตรงรังผึ้งเกิดรูปแบบนี้ล่ะไหนทันลองเข้าไปสิ ย่า เอ๊ะทำไมThannThannมาอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้เป็นสวนผึ้งเหรอเนี่ย โอ้สวัสดีเจ้าผึ้ง อย่ามาต่อยเรานะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ThannThannขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ โอเคThannThannขอ เอ๊ะ แต่ว่าThannThannขอพรวนดินก่อนนะคะ จึ๊บ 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 อ่ะจึ๊บ ฮึจึ๊บ จับ จึ๊บ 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 โอเคค่ะรดน้ำต้นไม้กันค่ะ ท่านขอไปตักน้ำใส่ก่อนนะคะ โอเคค่ะรดน้ำต้นไม้เลย รดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ รดตรงนี้ด้วย มีรดให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวไปรดฝั่งโน้นกันบ้าง นี่ ผึ้งเนี่ยคงไม่ต่อยThannThannนะคะ เพราะผึ้งเนี่ยคงจะคิดว่าThannThannเป็นพวกเดียวกันนะคะ นี่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอู้มีคนป่วนอีกแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ